ยินดีต้อนรับกลับสู่ Furious Rides วันนี้เราจะพาทุกคนไปทำความรู้จักกับรถกระบะรุ่นที่หลายคนรอคอย การพัฒนาใหม่ล่าสุดจากค่าย Toyota ที่พร้อมจะสร้างมาตรฐานใหม่ให้กับวงการกระบะระดับโลกกับ Toyota Hilux ปี 2026 รุ่นใหม่ที่ถูกอัปเกรดทั้งดีไซน์เทคโนโลยี ความประหยัดความทนทานและสมรรถนะที่พร้อมลุยมากกว่าเดิม ใครที่เป็นสายกระบะสายบรรทุกสายเที่ยวลุยธรรมชาติ หรือแม้แต่คนที่ต้องการรถกระบะไว้ใช้งานในชีวิตประจำวัน รุ่นนี้ถือว่าน่าสนใจอย่างมากเพราะมันตอบโจทย์ครบทุกด้านมากกว่ารุ่นก่อนอย่างชัดเจน Toyota Hilux ปี 2026 มาพร้อมการออกแบบภายนอกที่ปรับโฉมใหม่ทั้งหมด ดูทันสมัยดุดันและให้ความรู้สึกพรีเมียมมากขึ้น ไฟหน้าเปลี่ยนเป็นดีไซน์ LED แบบใหม่ที่บางเฉียบและเฉียบคมมีความโฉบเฉี่ยวในสไตล์รถกระบะยุคใหม่ กระจังหน้าขยายใหญ่ขึ้นฝังด้วยลวดลายแบบโมเดิร์นผสมความแข็งแกร่งของรถออฟโรดไฟ DRL ดีไซน์ใหม่บ่งบอกความเท่ตั้งแต่แรกเห็น ส่วนกันชนหน้าถูกออกแบบให้มีความสูงและองศาที่รองรับการปีนป่ายหรือการลุยทางวิบากได้ดีขึ้นกว่าเดิมอย่างเห็นชัด พื้นที่ใต้ท้องรถยกสูงขึ้นเพื่อให้คานและอุปกรณ์ใต้ท้องไม่กระแทกพื้นง่ายๆเวลาขับลุยเส้นทางโหดๆ ถ้ามองด้านข้าง Toyota Hilux 2026 มีเส้นสายตัวถังที่ดูบึกบึนเสริมคิ้วล้อให้หนาขึ้นล้ออัลลอยขนาดใหญ่ขึ้นในรุ่นท็อป พร้อมยางออฟโรดที่เกาะถนนได้ทุกสภาพพื้นผิว กระจกมองข้างเป็นดีไซน์ใหม่พร้อมระบบกล้องรอบคัน 360 องศาสำหรับช่วยในการถอยจอดและขับขี่ในพื้นที่แคบ ด้านท้ายมาพร้อมไฟท้าย LED ใหม่และฝากระบะท้ายที่รองรับระบบผ่อนแรง เปิดปิดได้ง่ายไม่ว่าจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิง ส่วนภายในห้องโดยสารต้องบอกเลยว่าปรับโฉมแบบก้าวกระโดด ทั้งดีไซน์และเทคโนโลยีจัดเต็มเหมือนรถ SUV มากกว่ารถกระบะภายในใช้วัสดุที่ดูพรีเมียมขึ้น นุ่มขึ้นและประกอบอย่างประณีตหน้าจอ Entertainment ระบบใหม่ขนาดใหญ่กว่าเดิมรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายระบบเสียงปรับปรุงใหม่ให้มิติเสียงเต็มและคมชัดขึ้นมีช่องชาร์จแบบ USB-C รอบคันระบบปรับอากาศแบบแยกโซน และที่นั่งออกแบบใหม่ให้นั่งสบายขึ้น ลดอาการล้าเวลาขับทางไกลเบาะผู้ขับขี่ปรับไฟฟ้าพร้อมระบบบันทึกตำแหน่ง สำหรับสมรรถนะ Toyota Hilux 2026 ถูกพัฒนาให้ตอบโจทย์ทุกการใช้งาน ไม่ว่าจะเป็นการใช้งานทั่วไปหรือการลุยหนัก มีให้เลือกทั้งเครื่องยนต์ดีเซลเทอร์โบใหม่ที่ปรับให้ประหยัดมากขึ้นแต่แรงขึ้น และในบางตลาดมีให้เลือกแบบไฮบริดดีเซล ที่ช่วยประหยัดน้ำมันในเมืองได้ดีขึ้นอย่างมาก การตอบสนองของคันเร่งไวขึ้นเกียร์เปลี่ยนเนียนกว่ารุ่นเดิม ระบบช่วงล่างพัฒนาใหม่ให้ความนุ่มนวลกว่าเดิมเวลาโดยสารในเมือง แต่ยังคงความแข็งแรงเกาะถนนดีเมื่อบรรทุกหนักหรือวิ่งเส้นทางทุรกันดาร ระบบขับเคลื่อน 4x4 เวอร์ชันใหม่มีโหมดช่วยลุยหลายรูปแบบทั้งโคลนหิมะทรายและโขดหินผู้ขับสามารถปรับได้ง่ายเพียงหมุนปุ่มเดียว อีกจุดที่โดดเด่นของรุ่นนี้คือระบบความปลอดภัย Toyota Safety Sense เวอร์ชันใหม่ที่รวมทั้งระบบช่วยเบรกอัตโนมัติ การเตือนออกนอกเลนระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแปรผันตามคันหน้า และกล้องอัจฉริยะช่วยมองระยะใกล้เพื่อป้องกันอุบัติเหตุ เมื่อรวมกับโครงสร้างตัวถังที่แข็งแรงกว่าเดิม ทำให้ Hilux 2026 เป็นหนึ่งในรถกระบะที่ความปลอดภัยสูงที่สุดรุ่นหนึ่ง ด้านราคาคาดการณ์หรือในบางประเทศที่เริ่มเปิดตัวแล้วนั้น ราคาจะสูงกว่ารุ่นเดิมขึ้นเล็กน้อย เนื่องจากมีการเพิ่มเทคโนโลยีและระบบใหม่เข้าไป แต่ถือว่ายังอยู่ในระดับที่แข่งขันได้เมื่อเทียบกับคู่แข่ง ถ้าเทียบคุณภาพการพัฒนาสมรรถนะและความคุ้มค่า ต้องบอกเลยว่ารุ่นนี้คุ้มค่ามาก โดยเฉพาะคนที่ต้องการรถกระบะที่ใช้งานได้ครอบคลุมทั้งงานหนัก งานครอบครัวและงานไลฟ์สไตล์ท่องเที่ยว ภาพรวมทั้งหมดของ Toyota Hilux 2026 คือการพัฒนาครั้งใหญ่ที่ทำให้เรารู้สึกเหมือนได้ใช้รถคนละยุคกับ Hilux รุ่นก่อนมันเป็นกระบะที่ทั้งหรูล้ำสมัยแข็งแรงอเนกประสงค์และตอบโจทย์ผู้ใช้ได้ทุกกลุ่มตั้งแต่เจ้าของกิจการเกษตรกรคนทำงานภาคสนามไปจนถึงวัยรุ่นชอบรถลุยๆ ในยุคนี้ที่บทบาทของรถกระบะไม่ได้มีไว้แค่บรรทุกของอีกต่อไป Hilux ใหม่จึงผสมผสานความเป็นรถครอบครัว รถเที่ยวและรถใช้งานไว้ได้อย่างลงตัว ใครที่กำลังคิดจะซื้อกระบะใหม่ในปี 2026 Toyota Hilux ใหม่ถือเป็นตัวเลือกที่ควรดูและทดลองขับด้วยตัวเอง เพราะคุณจะสัมผัสได้ถึงความต่างตั้งแต่นั่งหลังพวงมาลัย ขีดขีดขีด ถ้าคุณต้องการเวอร์ชันสไตล์กระตุ้นผู้ชมมากขึ้น ใส่คำสำหรับการตัดต่อคลิป เพิ่มมุก เพิ่มความสนุกแบบยูทูบเบอร์ไทย ต้องการแบบไหนครับ 1 2 หรือ 3 ให้เลือกสไตล์ 1 เท่ากับทางการรีวิวจริงจัง แบบนี้ 2 เท่ากับสไตล์สนุก เป็นกันเอง เหมือนช่อง YouTube รถชื่อดัง 3 เท่ากับสไตล์ดราม่าโปรโมทน่าตื่นเต้นดึงคนให้ดูจนจบ